สวัสดีค่ะ พบกับนักข่าวพลเมือง Citizen Reporter พื้นที่สื่อโดยภาคพลเมือง เพราะคุณก็สามารถเป็นนักข่าวได้ค่ะ ตอนนี้ทุเรียนที่จำหน่ายตามท้องตลาดหลายพื้นที่กำลังหมดช่วงฤดูแล้วค่ะ แต่สำหรับชาวสวนทุเรียนบ้านเหมืองตะกั่วอำเภอป่าบอนจังหวัดพัทลุง พวกเขากำลังอยู่ในช่วงของการเก็บเกี่ยวผลผลิตทุเรียนเพื่อนำไปจำหน่ายตามท้องตลาด จะเป็นอย่างไรติดตามรายงานจากนักข่าวพลเมือง Citizen Reporter กลุ่มอนุรักษ์โตนสตอค่ะ
คืนนี้ชาวบ้านเหมืองตะกั่ว ตำบลหนองธง อำเภอป่าบอน จังหวัดพัทลุง ชวนกันมาเฝ้าทุเรียน ซึ่งในช่วงฤดูผลไม้ในเดือนสิงหาคม ถึงเดือนกันยายนของทุกปี เป็นช่วงที่ทุเรียนบ้านสุกที่มี
เดี๋ยวแป๊บนึง
ลักษณะลูกเล็ก
ดิ
มีรสชาติที่อร่อยเป็นเอกลักษณ์ ซึ่งมีต้นที่สูง
เอาเอามาเลยดิ
มีอายุแต่ละต้นหลายสิบปี
อืม
จึงทำให้ยากในการเก็บเกี่ยว
ไฟไฟ
ต้องรอให้สุกและร่วงลงมาตามธรรมชาติ
อืม อืม
อ๋อเวลาว่าเรียนมันเป็นแล้วนะถึงกับทีนี้ก็มาตั้งป่าเรียนเลยถึงกับพอว่ามันเลื่อนนั่นก็คือมาเลยตั้งแต่กลางวันก็คือกลางคืนก็มากว้าวอะไรแบบเนี้ยนะถ้าไม่มากว้าวมันก็คือโบเด็กมันมาลงมาเต็มคือไม่ค่อยได้กินเด็กๆลุยอันนี้พวกนี้มันมาสนุกสนานกันประจำพวกนี้มันอยู่ในนี้อยู่แล้ว
อืม
คะ
กายเห็นปรับปนี้บ่อยแต่มากว่านี้เลยบางทีอันก็คือมันมันก็มากว่านี้นะเพราะว่ามันขึ้นกวนลงกวนนึงก็ทีนี้ลงมาอยู่ในนี้เพราะว่าลงมาแล้วเนี่ยที่ได้นอนนี่เพราะไรเพราะกี่การลบ
อ่า
ส่วนมันเป็นเจ้าเป็นเจ้ามันแบ่งโซนแบ่งโซนกันนั้นนะคนเจ้าคนเจ้าเพราะมันมีมาตั้งแต่รุ่นปบุรุษแล้วแรกๆมันก็คือต้นร่องตอนนี้แต่ว่ามาหลังๆก็ปลูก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 กันไปกากาลุยเพราะว่าอันนี้มันเป็นชีวิตของคนประจำวันอยู่แล้ว
จะเอากี่ตอนได้
พอฮะ
นะแต่แต่บ้านเราอะนะคนป่าป่านปะนั้นเนี่ย
ค่ะ
อืม
เพราะว่าบ้านเรามันไม่ค่อยมีนาทีนี้ก็คือเนี่ยบางบ่อยก็เลยเนี่ยก็ต้มกาแฟกันนั่งกินกันแต่ว่าพอเรียนเลื่อนก็คือคือคือมันมันสนุกสนานในในหัวใจนั่นนะคือคือมันตื่นตันนั่นปะนั้นเนี่ยมันดีใจถ้าเออเรียนเชียงเชียงเรียนเลื่อนคือบายใจ
ค่ะ
คือมานั่งที่นี่งั้นเราบายใจว่ากับอยู่บ้านปะนั้นเนี่ย เนี่ยเวลามันเลื่อนถึงมันก็ติดกี่ยะปะเนี่ยเนี่ย
อ่า
ถึงกับพอว่าเราอีกงั้นก็คือเราปลูก
นอกจากเป็นการสร้างรายได้ ยังสร้างความสัมพันธ์กันในชุมชนครอบครัว ที่มาร่วมกันทำกิจกรรมยามค่ำคืน ในการหาทุเรียนตามภารกิจของแต่ละคนในสวนอันมืดมิด
รอบร้อยผมมา
อ่าเขาขายเป็นเรือครับมั้งนี่
ก็โลยี่สิบกับ
ครับโลยี่สิบ
กับ
ถึงส่วนมากขึ้นขึ้นนี่ก็ได้สักเท่าใดก็ได้ครับ
ก็สอบช่องสอบได้กับตะ
ชอบแต่ ถึงเวลามาเก็บเรียนนี่เก็บเป็นเบื่อครับเราต้องฟังเสียงหรือว่าต้องไม้อะครับ
ฟังเสียงกับ
ครับ
แต่เลยว่าฟังฟังเสียงว่าตอนไหนเล่นมันมีหลายเจ้ากับ คือเราต้องฟังเสียงครับว่าเจ้าไหนแหละก็ตามไปเก็บครับ
หรือมั่งเวลาเรามาก็
นุกตื่นเต้นครับ <laughs> เรียนเล่นแต่ละครั้งก็นุกครับ
เวลามากันมากันมากันกี่คนมากับใครครับ
มาประมาณ เสียคนครับมาครับ ป้ามั่งมามั่งปีใจมั่งครับ
เหล่านี้ล้วนเป็นวิถีของคนต้นน้ำในการประกอบอาชีพในชีวิตตามสิ่งที่ธรรมชาติมอบให้ โดยที่พวกเขามีความสุขและยอมรับด้วยความเต็มใจ เพราะด้วยความผูกพันที่บรรพบุรุษสืบต่อกันมา พวกเขาเองหวังว่าวิถีชีวิตแบบเดิมๆของพวกเขานั้นยังคงอยู่สืบต่อไปชั่วลูกชั่วหลาน นักข่าวพลเมือง
เดี๋ยว
กลุ่มอนุรักษ์โตนสะตอรายงาน
เดี๋ยวเราไปว่าโคกนะ เดี๋ยวเราไปต้องออก
การเก็บผลทุเรียนของชาวสวนเป็นครอบครัวแบบนี้ นอกจากจะเป็นกิจกรรมสานความสัมพันธ์ระหว่างคนในครอบครัวแล้ว ยังเป็นสิ่งที่สะท้อนวิถีชีวิตของคนต้นน้ำบ้านเหมืองตะกั่วที่อยู่ร่วมกับธรรมชาติอย่างสมดุลด้วยนะคะ คุณผู้ชมก็สามารถสื่อสารเรื่องราวใกล้ๆตัวคุณผ่าน เฟซบุ๊ก ดอท คอม สแลช CitizenThaiPBS หรือทางหมายเลขโทรศัพท์ ศูนย์ เก้า สี่ เก้า เจ็ด หก หนึ่ง สอง แปด ห้า เพราะพลังการสื่อสารอยู่ในมือคุณ และกลับมาพบกับ C Reporter ได้ใหม่ สวัสดีค่ะ